เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนเทศบาล ห้า วัดหาดใหญ่ใน เป็นลูกคนเดียวของนายวิจิตรเพชรประคอง กับนางแตงจันทอุไล มีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันจำนวน สาม คนคือ หนึ่ง ร้อยตำรวจโททรงชัยนิลพันธ์ สอง นางประภัยแก้วสลักนิน และนายนิพนธ์นิลพันธ์ ชีวิตครอบครัวคุณแม่รัตนารักมาก ได้สมรสกับคุณพ่อกิจรักมาก มีบุตรธิดารวม ห้า คนคือ หนึ่ง นางอรุณีพงทอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ได้สมรสกับนายอิทธิพัฒน์พงทอง มีบุตรธิดารวมสองคนคือ เด็กหญิงพัฒนันพงทอง และเด็กชายณัฐพงษ์พงทอง บุตรที่สองคือนายเอกวีรักมาก สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน ปัจจุบันประกอบอาชีพอิสระ สาม นายประภวัฒน์รักมาก สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้สมรสกับนางสาววิมาดาพงษ์สัมพันธ์ มีธิดาหนึ่งคนคือเด็กหญิงกาญจนาสิริรักมาก บุตรคนที่สี่คือนางกาญจนามลิวรรณ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต ปัจจุบันประกอบอาชีพ เจ้าหน้าที่กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ฝ่ายทุนการศึกษา สำนักพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้สมรสกับนายเอกราชมลิวรรณ บุตรคนที่ห้า นางสาวชนิดารักมาก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะวิเทศศึกษา สาขาวิชาจีนศึกษา จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการสอนภาษาจีนระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยเซี่ยเหมิน ณ ประเทศจีน ปัจจุบันได้ประกอบอาชีพเป็นนักแปลภาษา ณ ประเทศจีน คุณแม่รัตนาเป็นผู้ที่มีความมานะอุตสาหะ เข้มแข็งขยันอดทน เสียสละ คุณแม่รัตนาพยายามให้ลูกๆทุกคน ได้รับการศึกษา และประกอบอาชีพ จึงวางรากฐานให้กับลูกๆ ให้มีช่องทางในการประกอบอาชีพที่มั่นคง คุณแม่รัตนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกครอบครัวและญาติพี่น้อง เนื่องจากคุณแม่รัตนาเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณา แก่บุตรหลานและผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ คุณแม่รัตนาเป็นผู้ที่ทำบุญกุศลติดต่อกันมาเป็นเวลานาน รวมมีจิตใจที่อ่อนโยน ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลา ตั้งแต่ลูกๆทุกคนจำความได้ ก็เห็นคุณแม่ทำงานเหนื่อยมาตลอด ไม่เคยได้มีคำว่าท้อออกจากปากแม่ แม่แม่แม่มีแต่คำว่าทำ ทำ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ร่วมกันทำงานกับคุณพ่อ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ร่วมกันทำร่วมกันสร้างครอบครัว จากศูนย์เป็นหนึ่ง จากหนึ่งเป็นสอง คอยเป็นแม่บ้านร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน คอยดูแลพ่อที่ป่วยไม่เคยห่างกาย แต่เมื่อวันพุธที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณแม่รัตนาต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ เมื่อแพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายก็พบว่า คุณแม่รัตนาได้มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดชนิดรุนแรง ทำให้คุณแม่รัตนาหมดสติมีไข้สูง น้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตต่ำ เกิดภาวะช็อกจนทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ส่งผลให้ไตวายเฉียบพลัน และเมื่อวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาที คุณแม่รัตนาก็ได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อร่มโพล่มไทรของลูกๆหักโค่นลงแล้ว หลังจากนี้ลูกๆจะหาร่มโพล่มไทรจากที่ไหน หลังจากนี้ลูกๆจะเรียกใครว่าแม่ หลังจากนี้หลานๆจะเรียกใครว่าย่าแม่เฒ่า หลังจากนี้พี่ๆน้องๆจะเรียกใครว่าพี่รักน้องรัก หลังจากนี้คงไม่มีอีกแล้วภาพแห่งรอยยิ้มที่พูดไปหัวเราะไป หลังจากนี้คงไม่มีอีกแล้วกับเสียงหัวเราะของแม่ คงไม่มีร่างกายอันแสนอบอุ่นอย่างนี้ให้กอดอีกต่อไปแล้ว แม่ลำบากตรากตรำทำงานหนัก ได้หยุดพักยามนอนตอนหลับฝัน ลืมตาตื่นคราใดวิ่งใส่งาน ดูแลบ้านดูแลพ่อมิห่างกาย ครอบครัวเรามีหลักฐานมีบ้านช่อง มีพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย แสนอบอุ่นแสนสนุกสุขสบาย แต่สุดท้ายเหลือเพียงฝันเท่านั้นเอง คุณแม่ลุกขึ้นมาใหม่ไม่ยอมแพ้ พลาดแล้วแกล้ไม่หวั่นไหวใครข่มเหง สร้างฐานะขึ้นมาใหม่ด้วยตนเอง ไม่หวั่นเกรงความทุกข์ยากลำบากกาย แต่ความหวังกลับกลายเป็นไม่แน่ เพราะคุณแม่เจ็บไข้ไม่สางหาย เป็นเบาหวานเลือดติดเชื้อเกิดไตวาย จนสุดท้ายต้องพลัดพรากจากลูกไป พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดขานไข มากมายยิ่งเกินกว่าจะหาสิ่งใด ประทับใจลูกหลานทั่วทุกคน ลูกหลานญาติมาส่งแม่ในวันนี้ อุทิศพลีต้นทุนบุญกุศล อุทิศแด่คุณแม่ทุกๆคน โปรดจงดลส่งทางให้แม่ไปดี ขอจงสู่สุคติที่ชอบเถิด ได้ไปเกิดในภพสุขเกษมศรี ขอกุศลผลบุญคุณความดี ดลให้มีเป็นได้ดั่งใจเทิน หลับให้สบายนะคุณแม่คนเก่งของลูก